สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีธนบายนะครับ วันนี้นะครับพี่ตีจะพาทุกท่านครับมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Honda Rebel ห้าร้อย ปี สองพันสิบแปด ของแต่งจัดเต็ม นะครับคันนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่จะมาชมคลิปนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระรามห้า จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คัน ร้านพี่ตีครับเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุด นะครับเรามีบริการรับแลกเทิร์นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับพร้อมบริการขนส่งบิ๊กไบค์ทั่วประเทศนะครับเอาละครับเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมเลยว่ารถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่นะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถใช้มือเดียวเจ้าของคนเดียวนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งมาเพียง สองพันเจ็ดร้อยสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นเลขไมล์แท้นะครับของแต่งมีอะไรบ้างนี่กระจกไฟแฮนด์แต่งนะครับปลอกแฮนด์แต่งมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับสามารถปรับระดับได้คันนี้เป็นแฮนด์แต่งจาก Diablo นะฮะนี่นะครับโอ้โหฝาปิดกระปุกน้ำมันน้ำมันเบรกก็เป็นของแต่งด้วยนะครับมือเบรกนะครับปรับระดับได้เช่นเดียวกันนี่นะฮะ โอ้โหแผงคอบนล่างสวยนะครับเห็นไหมฮะไม่มีรอยเลยครับนี่ครับครอบถังแต่งนะครับนี่เป็นไงครับสวยงามเป็นงาน custom ที่ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับเบาะนั่งนะครับลาย diamond cut นะครับเดินด้ายสวยงามเลยนะครับคันนี้มีเบาะซ้อนมาให้ด้วยนะฮะ มายังไม่จบครับด้านหน้าครับนี่นี่ให้ดูก่อนมือเบรกมือคลัตช์แต่งจาก Diablo เห็นไหมครับนี่นะครับแล้ว ครอบกระบอกโช้คด้านหน้าแต่งโม่งด้านหน้าแต่งไฟหน้าแต่งด้วยนะครับนี่ไฟหน้าแต่งเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนี่ครับบังโคลนหน้าแต่งเช่นเดียวกันยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับโอ้โห อ้วนๆใหญ่ๆสวยๆครับแหมมาในสไตล์ Harley Davidson เลยนะครับเห็นไหมฮะจานเบรกด้านหน้านะครับเต็มๆเลยครับคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นี่ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยคาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมๆไม่มีรอยล้ม การ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับไม่พอนี่ฮะมีอกล่างแต่งด้วยนะครับเข้ากับชุด นะครับเข้าชุดแต่งทั้งคันเลยนะครับแผงเครื่องเดิมๆสวยๆครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับหัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับพักเท้าแต่งนะครับจาก Diablo เช่นเดียวกันนี่ครับกาบด้านข้างก็แต่งนะครับนี่เห็นไหมครับผมของแต่งจัดเต็มไม่พอครับนี่โช้คหลังแต่งครับจาก วาย เอส เอส ด้วยนี่ สวยงามนะครับของแต่งจัดเต็มนะครับคันนี้เป็นท่อเดิมอยู่นะครับซึ่งท่อเดิมผมบอกเลยว่ามันเข้ากับตัวชุดแต่งมากๆนะครับมาฟังเสียงท่อกัน โอ้โหเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆจานเบรกด้านหลังนะครับเต็มๆเลยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นี่คือ สองพัน กิโลเมตรแท้ยางด้านหลังนะครับนี่ โอ้โหยางลายนี้ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะครับอ้วนๆใหญ่ๆ บันท้ายเดิมนะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้เห็นไหมครับ อ่ามาที่ฝั่งซ้ายบ้างนี่ครับ นี่ครับบังโซ่แต่งจาก Diablo นะครับโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับสวยๆเลยนี่โช้คหลังจาก วาย เอส เอส เห็นไหมครับ นี่ครับแข้งเครื่องฝั่งขวาอ่ะฝั่งซ้ายครับขออภัยไม่มีรอยล้มล้มแปะไม่มีนะครับนี่พักเท้าจาก Diablo เห็นไหมครับกุญแจคันนี้ให้มาครบถึงสองดอก สวยงามจริงๆครับเพื่อนครับนี่ ไฟเลี้ยวคุณหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ครับฝังอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับเห็นไหมครับไม่มีรอยล้มนะครับ โอ้โห รถคันนี้พี่ตีให้ไปเลยสภาพดี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมของแต่งจาก Diablo ทั้งคัน นะครับและที่สำคัญราคาเนี่ยบอกเลยว่าไม่แพงแน่นอนถ้าเทียบกับของแต่งนะครับยางหน้าหลังเบิกใหม่ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรายละเอียดว่าตัวรถครับเงินดาวน์เงินผ่อนอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสนใจก็รีบแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็มีโปรโมชั่นนะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นนะครับสุดท้ายนี้ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากทุกท่านเข้าไปกดติดตามฝากกด subscribe กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ